เมื่อก่อนน่ะมัน คือชุมชนมันน้อย ตอนนี้มันกว้างขึ้น โรงแรมเยอะขึ้น ตลาดเยอะขึ้น มันก็คือเปลี่ยนแปลงไปเยอะ
สมุยยังสวยมากยังเป็นอะไรที่สวยมาก ยังเป็นธรรมชาติเยอะอยู่นะ
ตอนแรกๆตอนที่ป้าเก็บขยะเขาจะพูดว่าป้านุ้ยบ้า บ้าเก็บขยะ ถ้า มีขวด ก็ได้ขายขวดมีกระดาษก็ได้ขายกระดาษคือมันมีรายได้นะคะ ป้าจะเน้นเรื่องขยะเปียก แล้วเอาไปใช้แปรรูปโดยการให้เขาย่อยสลาย พอเขาย่อยสลายแล้วมันก็เป็นประโยชน์ กับระบบนิเวศคือไส้เดือนก็ได้ ดินก็ได้ คือทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดนะคะขนาดมดเขายังได้เลย ค่ะ เขาก็เห็นด้วยนกเขาก็เห็นด้วย ป้าเห็นผลจากสวนของป้าค่ะเห็นต้นไม้มันเขียวชอุ่มแล้วรู้สึกดีใจดีใจตรงที่เราไม่มีค่าใช้จ่ายที่ไปซื้อปุ๋ยเคมี สวนมันเขียวต้นไม้มันเขียว มันร่มรื่น ถ้าดินอุดมสมบูรณ์แล้วเราก็ได้ผลผลิตดีโดยไม่ต้องใช้สารเคมี เพราะเราเชื่อว่าเกษตรอินทรีย์คือวิถีที่ยั่งยืนของเกษตรกรทั่วไป
ทำอินทรีย์เกษตรอินทรีย์เนี่ย ก็บอกว่า ให้มันเป็นธรรมชาติเสียเลยดีกว่า ก็เลยปลูกป่าไปด้วย คือคิดว่าเราปลูกป่าเพื่อคืนธรรมชาติเสียสวนเราก็ไม่ได้ดูแลจน ตลอดชีวิตใช่ไหมเราแก่เราก็ตายไปหายไปแต่ก็ ป่าเราก็ยังมีอยู่ ทีนี้คิดอย่างนั้นแล้วก็เลยปลูกป่า ระหว่างต้นทุเรียนกับต้นมังคุดเนี่ย เริ่มทำแล้วก็เห็นผลดีมากเลยเมื่อก่อนพวกทำสวนรุกป่า ทีนี้เราจะทำกลับกัน เราจะรุกสวนให้เป็นป่า ช่วยปลูกป่ากันเพราะเกาะสมุยตอนนี้มัน เละเทะเหลือเกินแล้วป่าหมดแล้ว ถ้าแล้งสัก3 เดือนติดต่อเนี่ย ผมว่า น่ากลัวจะอดน้ำ
สมุยมีปัญหาเรื่องขยะเยอะเยอะมาก เยอะมากถึงมากที่สุดเพราะพื้นที่เราแคบเรามีพื้นที่แค่นี้ แล้วเอาไปไหนไม่ได้แล้วทำเลที่ตั้งขยะมันก็ไม่เหมาะเพราะมันอยู่บนเขาอยู่ต้นน้ำ ฝนตกน้ำก็ช้าจากกองขยะไหลลงคลองสาธารณะ แล้วก็ออกทะเล ทุกคนในเกาะสมุย ต้องช่วยกันคัดแยกขยะต้นทาง แต่เกาะสมุยเดี๋ยวนี้นะคะมันมีแต่คนที่เป็นเมืองนอนไม่ใช่บ้านเกิดอย่างป้านี่เป็นทั้งบ้านเกิดและเมืองนอน ก็เลยต้อง เอาใจใส่ดูแลนิดนึง
คนที่ทำมันน้อย ที่จะ ปรับทำฟื้นฟูป่าให้ได้ขึ้นมามันน้อย มันเหมือนกับจะไม่มีเลย ส่วนมากทำธุรกิจ เหมือนทำ เกษตรก็ทำเป็นเชิงธุรกิจหมด เหมือนพวกทำสวนทุเรียนนี่ก็ใช้เคมีเยอะ
แต่ของลุงเจตป้านุ้ยเนี่ย ไม่มี นะครับไม่มีทุเรียนของป้านุ้ยเนี่ยรสชาติดีมากเพราะทุเรียนปลอดไร้สารพิษ ฝายชะลอน้ำของลุงเจตเนี่ยฝายเก็บกับน้ำบนเขาเนี่ยถือว่าเป็นแบบเป็นนวัตกรรมที่ยอดเยี่ยมเนี่ยเขาเก็บน้ำไว้เป็นทอดเป็นทอดเป็นทอด แล้วให้น้ำมันกระจายไปทั้งสวนแก แล้วมันสามารถที่จะพักแล้วก็ผ่อนลงมาข้างล่างได้ซึ่งเทคนิคของชลประทานยังทำไม่ได้เลย ถ้าในชุมชนหนึ่งในสังคมหนึ่ง มีคนแบบลุงเจตแบบป้านุ้ย สังคมนั้นเนี่ยก็เป็นสังคมที่เขาอยู่ได้กันแบบมีความสุข นะครับแล้วเวลาที่ลุงเจตป้านุ้ยทำมาต่อเนื่องเป็น10 ปี ต้องถือว่าไม่ธรรมดา ถ้าไม่ดีเขาคงเลิกไปแล้ว เป็นสองคนผัวเมียที่มีความสุขใครไม่รู้จักลุงเจตป้านุ้ยโอ้ป้าคนนี้เจ้าเก็บขยะ นะหารู้ไหมว่าเนี่ยไอดอลของคนเกาะสมุยไอดอลของคนจัดการขยะนะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นชม
ป้าทำเพื่อส่วนตัวเก็บขยะมาป้าจะเอาไปใส่ในที่ส่วนตัว ป้าได้ปุ๋ยมาป้าก็เอามาใส่ในที่ส่วนตัวคือป้าทำส่วนตัวทุกอย่างแต่จากที่ป้าทำมาส่วนรวมก็ได้รับผลขยะตอนนี้ที่ตลาดไม่เหม็นน้ำขยะไม่ได้แฉะไปในตลาด นะคะแล้วอย่างร้านอาหารเขาก็ไม่ต้อง เอาไปทิ้ง เป็นภาระให้กับเทศบาลเพราะป้าเก็บปี61ไปแสนกว่ากิโลป้าไม่ได้ภาคภูมิใจกับตัวเลขที่ได้เลย แต่ป้ารู้สึกดีใจ ดีใจตรงที่ว่าโอ้เดือนหนึ่งปีหนึ่งเราสามารถช่วย ได้เยอะนะ ช่วยส่วนรวม โดยที่เราทำเพื่อส่วนตัวได้เยอะ เพราะเดือนหนึ่ง เป็นหมื่นกิโลอะค่ะ
พี่นุ้ยเขาเอาไปเขาก็ไม่ใช่ว่าผลประโยชน์เขาอย่างเดียว ผลประโยชน์ของอะไรสิ่งแวดล้อมทุกอย่างเขาไปทำปุ๋ยแล้วก็ไปทำอะไรลูกบอลอะไรนั่นน่ะแล้วก็เอามาให้
จากพศนั้นจนพศนี้ป้านุ้ยมีความรู้สึกว่าดีใจที่ว่าชาวบ้านให้ความร่วมมือมากขึ้นเข้าใจมากขึ้น คือชาวบ้านเริ่มเข้าใจบริบทของพื้นที่เกาะสมุยพื้นที่แค่นี้ขยะมันก็ต้องกองอยู่บนหลุมตรงนั้นมันจะเหม็นไปทั่ว ที่เหม็นเพราะว่าไม่ได้คัดแยกขยะ
ศรัทธาในตัวท่านทั้งสองนะคะ เพราะท่านมีจุดยืนที่ชัดเจน แล้วท่านมีความ อดทนนะคะทำตรงนี้ต้องมีความเพียรนะคะ มันหลักธรรมะเลยทำเมื่อแรก ๆเขาก็ว่าใช่ไหมคะมันไม่เห็นผลนะเขามองว่าเป็นคนประสาทแล้วก็บอกว่าเพี้ยนแล้วอะไรเงี้ยเป็นประเภทเพี้ยนทั้งนั้นที่มาทำอย่างนี้ แต่คือเรามองเห็น ทุกอย่างเรามองเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องผลมันเกิดแล้วค่ะตอนนี้ประจักษ์แล้ว หลายๆฝ่ายก็เห็นแล้วว่าทำจริงด้วยความอดทนแล้วก็ความไม่เห็นแก่ตัวที่ท่านมีอยู่ท่านทำเพื่อส่วนรวม
เมื่อก่อนที่ทำเคมีผมฉีดยาทุเรียนเนี่ยลูกไก่เล็กๆตายหมด แล้วที่เลี้ยงปลาก็ปลาตายหมด ทีนี้พอเอากวางมาไว้ก็เริ่ม ตัดสินใจ ทำเกษตรอินทรีย์ดีกว่าเพราะทุเรียนก็มันมีปัญหา ทีนี้เราได้ตัดหญ้านั้นแหละไปให้กวางแล้วเอา ขี้กวางไปทำปุ๋ยซะเลย ก็มีประโยชน์หลายอย่างอยู่
ตอนนี้เขาก็ยังว่ายังพูดอยู่ว่าบ้า แต่ไม่ได้หยุดนะคะ ป้าไม่อยากจะพูดว่าให้ขยะที่สมุยลด ป้าอยากจะให้ขยะทุกที่ในโลกคือเอามาแปรรูปเอามาใช้ประโยชน์ ทั่วโลก เขาจะพูดกันว่า ZeroWaste แล้วก็ต้องทำใจชาวบ้านหรือใจคนที่จะ waste นั่นน่ะจะให้เป็น zero น่ะให้เป็นหนึ่งก่อนคือต้องรวมใจกันต้องทำด้วยใจค่ะ
กลางคืนไฟเช้า